คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.ท่านผู้ชมครับท้องทะเลไทยโดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะซิมิลันได้รับการยกย่องว่ามีความสวยงามติดอันดับโลกเพราะนอกจากจะมีสัตว์น้ำมากมายอาศัยอยู่แล้วยังมีแนวปะการังที่มีความอุดมสมบูรณ์จึงทำให้เป็นจุดหมายของนักดำน้ำทั้งในและต่างประเทศ แต่ปัจจุบันการใช้ประโยชน์จากท้องทะเลอย่างเกินกำลังการผลิตของธรรมชาติและไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ท้องทะเลไทยมีความเสื่อมโทรม ดังนั้นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ในฐานะองค์กรที่ประกอบธุรกิจด้านสำรวจและผลิตปิโตรเลียมควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคมไทยได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกใต้ท้องทะเลจึงได้ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตลอดจนสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมและสำรวจมรดกใต้ท้องทะเลเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาทรวมถึงการเสริมสร้างความเข้าใจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ยั่งยืนสืบไปครับ สนับสนุนการคืนโลกสวยสู่สังคมโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน